ครับวันนี้ผมสิมาสาธิตในการเล่นวาวที่ว่าลมมันอยู่ต่ำๆนะครับ มันลมมันอยู่สูงบ่มี การบังคับวาวโดยป้านสายเดียวบังคับแบบไหนนะครับ มาเบิ่งวาวดุยๆครับบังคับสายเดียวครับให้มันเล่นลมอยู่ต่ำๆนะครับ อันนี้คือวาวดุยๆซิ่งครับมาเริ่มกันเลย พอลมมันอยู่ต่ำห้องกับบังคับวาวให้ลงมาอยู่ต่ำๆสิครับ เราก็เริ่มเล่นเลยครับอันนี้ ให้มันไต่อยู่ต่ำๆนะครับ ต้องมีความชำนาญนะครับ ถ้าบ่มีความชำนาญก็เฮ็ดแบบนี้บ่ได้ครับ อันนี้ดุยดุยซิ่งสนุใบตาลนะครับ อันนี้สาธิตในการเล่นนะครับ ต้องใช้ทักษะและฝีมือนะครับ ในการเล่น นี่เล่นลมต่ำนะครับ ไม่ให้ว่าวขึ้นไปสูงนะครับ ให้เล่นอยู่ต่ำๆนี่นะครับ อันนี้คือสาธิตในการบังคับว่าว ว่าวดุยดุยอีสานนะครับ ไม่ให้ขึ้นข้างบนครับ ให้เล่นอยู่แต่ข้างล่างนะครับ อันนี้คือการสาธิต ไม่ให้ว่าวขึ้นไปสูงครับ ให้มันนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือความต้องใช้ความ สามารถพิเศษนะครับ ในการแล้วก็มีทักษะในการเล่น เพราะว่าลมข้างบนไม่มีนะครับ มีแต่ลมล่าง ถอยไป